ท่านสาธุชน ทั้งหลาย ค่ำคืนนี้ไม่สะดวก ที่จะได้ สวดมนต์กันแบบยาวๆ คืนนี้อยู่ในสถานที่ที่ไม่สะดวกจะ ทำการถ่ายทอดสดเลย แต่ด้วย หน้าที่ ที่กำหนดเวลากันไว้ว่า สองทุ่มครึ่ง เราก็มาพบกัน สองทุ่มครึ่ง ก็มาฟังอะไรกันสักเล็กๆน้อยๆ ก่อนที่จะได้เข้าพักผ่อน โยมหลายท่านก็กำลังรอ ว่าวันนี้พระจะมาไหม จะเบี้ยวหรือเปล่า คืนนี้ก็ถือว่าเป็นการฟัง FM แล้วกันนะโยมนะ ไม่มีภาพประกอบใดๆ คืนนี้ไม่สะดวกจริงๆ ฟังแต่เสียงอย่างเดียวก็พอในค่ำคืนนี้ ฟังอะไรกันสักเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้เกิดความรู้สึกดีก่อนที่จะได้เข้าพัก วันนี้ความเหนื่อยล้า ของการทำกิจการงานต่างๆ ก็คงมาเต็มที่เหมือนเดิม แต่ก็เชื่อเถิดว่าหลายคน ก็อาศัยการงานนั้นเป็นการ ทำจิตอธิษฐานการงาน ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสั่งสอนไว้ ว่าทำงานไป ก็อธิษฐานการงานให้มีสติในขณะทำงาน ก็เป็น มงคลกับชีวิตแล้ว สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีค่ากว่าสิ่งที่ผ่านมาเสมอใช่ไหมโยม สิ่งที่อยู่ตรงหน้า มีค่ากว่าสิ่งที่ผ่านมาเสมอนะโยมเนาะ คือสิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแล้ว การไปนึกถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้วด้วยความอาลัยอาวรณ์เสียอกเสียใจ ก็ถือว่าเป็นการนำจิต ให้อยู่กับสิ่งที่ ไม่มีสาระอะไร จะนึกถึงได้ก็นึกถึงอย่างให้เป็นมงคล อย่างให้เป็นสิริเป็นมงคล นึกถึงแล้วเกิดความปลื้มใจส่งเสริมให้จิตใจเป็นไปในฝ่ายกุศล สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีค่ากว่าสิ่งที่ผ่านมาเสมอ สิ่งที่กำลังเจอกำลังอยู่กับ สิ่งนั้นในปัจจุบันตอนนี้ มีความสำคัญ มีความสำคัญ มาก เพราะว่าเมื่อเราจะต้องปฏิบัติต่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้แต่สิ่งที่ผ่านไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจุบันนั่นเอง สิ่งที่ยังมาไม่ถึงคือเรื่องของอนาคต ก็ต้อง อาศัยเหตุในปัจจุบัน ขอเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่งถือว่าเป็นการฟัง FM นะโยมคืนนี้ไม่มีภาพประกอบใดๆเปิดแล้วก็นั่งฟังไปนอนฟังไป กระดิกเท้าได้อนุญาตไม่มีโทษอะไรหรอกโยม จะเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง เสียใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับ นั่งบนเตียงนอนบนเตียงก็เป็นทุกข์ ไปนั่งเก้าอี้ริมน้ำที่อยู่หลังบ้านก็เป็นทุกข์ บ้านหลังคามุงด้วยวัสดุอย่างดี ห้องติดแอร์ก็ไม่รู้สึกเย็นสบาย ผู้ชายคนนี้กำลังเป็นทุกข์มากเนื่องด้วย แฟนของเขาที่คบกันมา3 ปี วันดีคืนดีกลายเป็นวันร้ายคืนร้าย อาจจะเหมือนกับที่หลายคนไปเจอด้วยซ้ำ คือแฟนผู้หญิงของเขาตัดสินใจ แต่งงานกับผู้ชายอีกคนหนึ่งแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ไม่มีสัญญาณบ่งบอกว่าฉันจะแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นแล้วนะ ชายหนุ่มคนนี้เหมือนกับตกจากที่สูง คนที่วาดฝันกันไว้ ว่าจะอยู่ใช้ชีวิตร่วมกัน วันนี้มาแต่งงานกับคนอื่น ฟังแล้วมันก็ ถ้าเป็นเราก็ไม่รู้จะรู้สึกยังไง ผู้ชายคนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นทุกข์เหมือนกับโยมหลายคนในตอนนี้ ในทั่วประเทศทั่วโลกนะโยม ที่รู้สึก จมปลักอยู่กับคำถามเดิมๆว่าทำไมเราไม่ดีพอหรือไง ทำไมจะต้องเลือกเขาไม่เลือกเรา ผู้ชายคนนี้ก็นอนเป็นทุกข์ อยู่ในบ้านหลังใหญ่ มีคนใช้ดูแล อาการของ ป่วยจิตส่งผลมาถึงกาย ไม่มีความสุขเลย ทำยังไงก็ไม่มีความสุข นอนซมจนกระทั่งน้ำหนักลดไปเป็น10 กว่ากิโล20 กิโล จริงๆน่าจะตายด้วยซ้ำ ด้วยความช้ำใจ ด้วยความตรอมใจ นะเรียกว่าตรอมใจดีกว่า นอนอยู่บนที่นอน สภาพโทรมจัด วันหนึ่งมีหลวงตา หลวงตาองค์หนึ่งก็ได้เดินมาที่บ้านหลังนี้ มาแล้วก็มายืนอยู่หน้าบ้าน คนรับใช้เดินออกมาเห็นพระยืนอยู่ก็บอกว่าไปข้างหน้าเถิดหลวงตา วันนี้ ไม่ตักบาตร เช้านี้ไม่ได้ใส่บาตร นิมนต์ไปโปรดสัตว์ข้างหน้า หลวงตาก็บอกว่า ไม่ได้มาบิณฑบาต จะมาเยี่ยมคนในบ้าน เดี๋ยวขอถามคนในบ้านก่อนนะครับ คนรับใช้ก็ชะโงกหน้าไปถามเจ้านายที่นอนซมป่วยด้วยอาการตรอมใจ ได้ครับได้ครับ นิมนต์นิมนต์ หลวงตาก็เข้าไปนั่งในบ้าน เก้าอี้ไม้เก่าๆค่อนข้างจะมีฝุ่นเกลอะกรัง เนื่องด้วยในห้องของคนที่นอน ตรอมใจ หลายท่านเคยผ่านอารมณ์นี้มาแล้ว อาการตรอมใจไม่อยากจะหยิบไม่อยากจะจับอะไรเลย นอนอยู่บนกองฝุ่น คนรับใช้จะมาเช็ดมากวาดมาถูก็ไม่ให้ทำ คนตรอมใจนี่ก็เหมือนคนประชด ไม่มีความสุข หลวงตาเข้าไปนั่งแล้วก็บอกว่า สภาพอย่างนี้ น่าจะตายนะโยม เขาก็นอนเฉย สภาพแบบนี้ ไม่น่ารอดนะโยม เขาก็ไม่สนใจ หลวงตาชวนคุยก็ไม่คุย เรียกให้หันกลับมามองก็ไม่มอง หลวงตาก็มองเห็นกระจกที่อยู่ด้านหน้าของเขาที่เป็นตู้เสื้อผ้า มีประตูที่เป็นกระจกสองบาน ไหนลองแหงนหน้านิดหนึ่งสิโยม ไม่มองหน้าอาตมาก็ไม่เป็นไร ลองมองดูสภาพตัวเองในกระจกสิโยม เขาก็เหลือบตาไปมองในกระจก เห็นสภาพตัวเองแล้วก็ ไม่มีกระจิตกระใจ เพราะสภาพไม่ได้ต่างจากซากศพนอนอยู่ ตรอมใจ แฟนไปมีคนใหม่ คบกันมาตั้ง3 ปี ตอนนี้ไปมีคนใหม่แต่งงานกับผู้ชายคนใหม่แบบ ไม่ให้เราตั้งหลักตั้งใจเลย แต่เขาก็ไม่ได้คบซ้อน หลวงตาบอกดูให้ดีสิในกระจกมีอะไรบ้าง ปรากฏว่าในกระจกนั้นก็มีภาพปรากฏขึ้น เป็นภาพของศพผู้หญิงคนหนึ่ง ศพผู้หญิงเปลือยกาย ลอยตามน้ำมา ไม่มีอะไรปิดกายสักชิ้น ผู้ชายคนที่หนึ่ง เดินมาเห็นศพนั้นลอยมาแล้ว ก็เกิดความรู้สึกสงสาร นะแล้วก็ รู้สึกเฉยๆก่อน คนที่หนึ่งเดินมาก็รู้สึกเฉยๆมีศพลอยน้ำมาไม่มีอะไรปิดกายเราก็ไม่ดูดีกว่าไปดีกว่า ผู้ชายคนที่สองก็เดินมา พอเห็นศพไม่มีอะไรปกปิดผู้ชายคนนั้นก็ถอดเสื้อของตัวเอง ถอดเสื้อแล้วก็ ปิด ศพนั้นไว้ เอาเสื้อปิดไว้ ไม่ให้อุจจาตาสักเท่าไหร่นัก ก็บอกว่าช่วยได้เท่านี้แหละ ส่วนผู้ชายคนที่สาม เดินมาเห็นศพลอยน้ำมีแต่เสื้อปิดอยู่นิดเดียว ก็รู้สึกว่าสังเวชใจนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง เขาก็ทำการขุดดินเพื่อที่จะฝังศพแต่เนื่องด้วยไม่มีจอบไม่มีเสียม ก็อาศัยมือทั้งสองข้าง ค่อยๆบรรจงขุดลงไปโยมขุดขุด ขุดจนเล็บฉีกแต่ก็ขุดจนได้หลุมใหญ่ อาจจะใช้ไม้ช่วยด้วยก้อนหินค่อยๆขุดไป ได้หลุมใหญ่พอที่จะวางศพลงไปได้ เขาก็ค่อยๆยกศพแบกหามศพลงไปวางในหลุมแล้วก็ ใช้มือคุ้ยดินกลบ แล้วก็บอกว่า ฉันก็ช่วยได้เท่านี้เอง ภาพในกระจกนั้น ได้ปรากฏภาพแบบนั้นชัดเจนแล้วภาพก็หายไป ชายหนุ่มที่กำลังนอนตรอมใจ หลวงพ่อก็บอกว่าวันนี้มาเพื่อรักษา อยากจะให้โยมหาย แล้วก็กลับมาเป็นคนแข็งแรงเหมือนเดิม ภาพนั้นหายไป หลวงตาก็บอกว่าโยม เมื่อสักครู่นี้เป็นหลวงพ่อนี่เป็นหลวงตานะโยม โยม <coughs> โยม ฟังอาตมาสิโยม เนี่ยอาตมาคือที่อาตมาพระศักดาที่กำลังพูดอยู่เนี่ย ไม่ใช่หลวงตากำลังตะคอก ให้คนที่นอนตรอมใจ โยม ฟังอาตมาสิโยม ดูเมื่อกี้แล้วเข้าใจไหม เสียงพูดอันแผ่วเบาของผู้ชายตรอมใจผมไม่เข้าใจ ผมไม่รู้เรื่อง หลวงตาก็บอกว่า ผู้หญิงคนนั้นที่ตายลอยน้ำมาไม่มีอะไรปิดกายเปลือยกายล่อนจ้อนเป็นศพอืดบวม เขาได้มาเกิดใหม่แล้วนะ ก็เกิดมาเป็นแฟนของเธอที่ เขาทิ้งเธอไปนั่นแหละ ผู้ชายคนที่หนึ่งที่เดินผ่านศพไปก็คือคนอีกหลายๆคน ที่อาจจะเคยมาชอบแฟนของเธอ แต่ก็แค่ชอบ แล้วก็ผ่านไป ส่วนเธอเองนั่นนะ ก็คือผู้ชายคนที่เอา ถอดเสื้อและเอาเสื้อไปปิดศพไว้ ส่วนผู้ชายคนที่ ขุดหลุมแล้วฝังศพ เขาได้มาเป็นเจ้าชีวิตของกันและกัน เขาคือผู้ชายคนที่แฟนของเธอเนี่ยไปแต่งงานกับเขา เขาคือคนขุดหลุมฝังศพผู้หญิงคนนั้นในชาติก่อน แล้วในชาตินี้เขาก็ได้มา ตกลงปรงใจ มีความสุขผูกสมัครรักใคร่สัมพันธ์กันเพียงแค่ได้เจอกันเพียงแค่ครั้งเดียว เขาก็ผูกใจรักมั่น เนื่องด้วยความผูกพันในครั้งนั้น เหตุปัจจัยของเขาที่สร้างไว้ ส่วนเธอเอง ได้ถอดเสื้อปิดศพไว้เท่านั้น3 เดือนที่รักกันมาก็มากพอแล้วโยม3 เดือนที่เธอรักกันมา3 เดือนที่เธอผูกพันกันมาไม่มีอะไรขัดอกขัดใจกัน ก็เป็นบุญมากแล้วโยม ได้3 เดือนก็คุ้มแล้ว สำหรับเสื้อหนึ่งตัวที่ปิดศพให้เขาด้วยเจตนาดีของเธอ เธอสร้างเหตุดีต่อเขาน้อยกว่าผู้ชายคนนั้น มันก็เป็นธรรมดาที่ถึงเวลาเขาก็ต้องไป เมื่อหมดเหตุปัจจัยเขาก็ต้องไป แต่ก็อย่าไปเปรียบกัน กับคนบางคนในยุคปัจจุบันเขาก็อยู่ด้วยเหตุอยู่ด้วยปัจจัย พูดว่าปัจจัยก็คือเงินก็แล้วกันถ้าเงินหมดบางทีเขาก็ไป มันไม่ได้กรรมเก่ากรรมเวรเก่าอะไรแต่เขากำลังสร้างกรรมใหม่ เขาก็มาเพื่อปอกลอก เขาไม่ได้มาด้วยรักแท้ แต่เขามาเพราะปอกลอกเธอเงินถ้าเงินหมดเขาก็ไป ปัจจัยหมดเขาก็ไป ของเธอถอดเสื้อตัวเดียวคลุมศพไว้ได้3 เดือนก็คุ้มแล้วพ่อหนุ่มเอ้ย3 เดือนเหตุปัจจัยของความผูกพันหมดแล้ว เขาก็ไปเจอคนที่ฝังศพเขาแล้วเขาก็ได้แต่งงานกัน ก็ขอให้เข้าใจเรื่องนี้ นี่เป็นเรื่องเล่านะโยม ไม่ใช่เรื่องในพระไตรปิฎก แต่เป็นเรื่องเล่า ที่เขาแต่งขึ้นมาเพื่อประกอบกับหลักของเรื่องของเหตุ ถ้าสร้างเหตุร่วมกันไว้ ก็ได้มาครองชีวิตด้วยกัน แต่ถ้าเหตุนั้นไม่มากพอก็อาจจะได้ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็ต้องหลุดมือจากกันไปก็เป็นธรรมดา แต่ยุคสมัยปัจจุบันก็ดูเหมือนรักง่ายเลิกง่าย รักง่ายเลิกง่าย รวดเร็ว คืนนี้ไม่มีภาพนะโยมโยมทักมาบอกไม่มีภาพเจ้าค่ะไม่มีภาพโยมอาตมาวางโทรศัพท์ วางไว้กับโต๊ะ ไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าไม่จำเป็นต้องมีภาพ ลองมาฟังวิทยุ AM FM กันเหมือนสมัยก่อนสักทีก็ดีเหมือนกัน ตอนนี้กำลังไลฟ์สด แบบไม่มีภาพ ก็ขี้เกียจที่จะ นั่งหน้าจอจริงๆถ้าแบบนี้ก็ได้ทุกคืนเลยโยมได้ทุกวันด้วยซ้ำทุกวันทุกคืน ไม่ต้องเห็นอะไรแบบนี้ถนัดเลยทางอาตมาแหละ นะไม่ต้องไปนั่งปั้นหน้า เพื่อที่จะให้โยมเห็นหน้า แบบนี้ดีที่สุดเลย ถนัดมากชอบมาก ค่ำคืนนี้ก็ขอเป็นข้อคิดเรื่องของเหตุปัจจัยดังที่ยกเรื่องราวมาเล่าให้ฟัง หวังว่าค่ำคืนนี้ท่านทั้งหลายจะหลับนอนอย่างเป็นสุข อย่าได้มีทุกข์อันใดมาแผ่วพาน ขอให้มีความสุขมีความเกษมสำราญ สร้างบุญสร้างทานกันในวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็เหนื่อยมามากแล้ว แล้วก็ได้คลาดแคล้วจากอุบัติเหตุบนถนนนี้ ได้เดินทางไกลโอไปถึงชลบุรี มาขึ้นถนนสายบางนาตราดบางที ก็ดูเหมือน GPS มันหลอกตา หลายคนบอกว่าเดินทางต้องโอบไปนู่นไปนี่ก็เหมือนกับชีวิตของเรานั่นแหละโยม มันก็ไปตามสภาพของเขา วันนี้เหนื่อยกับการที่ต้องพูดจาโอบล้อมหว่านล้อมคนบางคน นะเพื่อให้เขาเข้าใจ ว่าเรามีเจตนาอย่างไรในที่ทำงานหลายคนก็เหนื่อยกับการที่จะต้องบริหารคนที่พูดแล้วเข้าใจยาก ลูกน้องบ้างเจ้านายบ้าง ก็เหนื่อยมาเยอะแต่ก็สามารถต่อสู้ฝ่าฟัน จนกระทั่งผ่านมาจนถึงเวลานี้ ค่ำคืนนี้ก็หวังว่าจะเป็นค่ำคืนที่สวัสดีมีชัย อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังครังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความเป็นสิริมงคลจงมีแก่สาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ตั้งใจ ร่วมเดินทางกันในเพจพระศักดาสุนทโร ในทุกค่ำคืนที่เรายังอยู่ด้วยกัน ยังมีโอกาสได้ฟังธรรมด้วยกัน ตอนช่วงที่ยังอยู่ด้วยกันก็ทำหน้าที่ต่อกันและกันให้ดี วันใดที่หมดวาสนาต่อกัน ก็ต้องปล่อยมือไม่อยากจากก็ต้องโบกมือลา เมื่อถึงเวลาไม่อยากเจอเขาก็มาเมื่อถึงเวลาไม่ได้อยากให้ไปเขาก็ไปจะเอกับบายบายสุดท้ายต้องรับให้ได้ทั้งสองอย่างนะโยม วันนี้ก็ได้พบกันตามเวลาปกติ หมดเวลาค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกท่านหลับนอนเดินทางในความฝันอย่างงดงาม เดินทางในความฝันอย่างปลอดภัย เดินทางในความฝันอย่างเป็นสิริมงคลชัยเดินทางในความฝัน อย่างผู้ที่ ไม่มีทุกข์ หลับนอนอย่างเป็นสุขทุกท่านเถิด คืนนี้ 2,900 กว่าท่านด้วยกันน้อยไปนิดหนึ่งลองขึ้นมา 3,000 หน่อยสิโยม สัก 3,000 ท่านแล้วก็จะได้จบไลฟ์คืนนี้ 2,951 2,956 2,952 พรุ่งนี้อาตมาบรรยายธรรมอยู่ที่ยุวพุทธิกสมาคมนะโยมพรุ่งนี้ 11 โมงจะเดินทางจากตราดตั้งแต่ตี 5ไปถึง กรุงเทพก็น่าจะสักประมาณ 11 โมงแล้วก็ฉันเพลที่ยุวพุทธิกสมาคมแล้วก็เริ่มบรรยายธรรมช่วงบ่ายโมง พรุ่งนี้อยู่กรุงเทพ1 วัน มะรืนนี้ก็ ไปหุบเขาโพธิสัตว์ ที่เพชรบุรี ของโยมแม่ชีสันสนีเสถียรสุด มะรืนนี้คือวันที่ 26 วันที่ 27 ก็อยู่ที่อำเภอสังขละ จังหวัดกาญจนบุรีบนสะพานมอญ จะพูดธรรมะอยู่แถวๆนั้น แล้วก็เป็นช่วงเย็นก็จะมาบรรยายธรรมที่ไซโยกอบรมพระประมาณสัก 60-70 รูปด้วยกัน แต่วันที่ 28 ก็กลับมาบรรยายธรรมที่ราชบุรี เป็นบ้านของโยมท่านหนึ่งที่อุปการะ ผู้สูงอายุที่ ต้องได้รับการดูแล อาตมาก็จะไปช่วยพูดคุยกับผู้สูงอายุที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ ป่วยไข้รวมกันอยู่ที่นั่น วันที่28ช่วงเย็นก็เดินทางกลับจังหวัดตราด29 30ก็อยู่ที่ตราด31ก็สวดมนต์ข้ามปี ที่วัดธรรมาภิมุขไร่ป่าที่อาตมาจำพรรษา21พรรษาตรงนี้ นะแล้ววันที่1ท่าน1มกราตอนเช้า ก็ตักบาตรหน้าวัดบริเวณหน้าวัดพระเดินกันแถวยาว นะก็ ตารางคร่าวๆประมาณนี้ ขอเตือนไว้นะโยมคืนวันที่31ธันวาคม ช่วง 5 ทุ่ม 50 นาทีกรุณาอย่าเข้าห้องน้ำ นะช่วง20ช่วง 5 ทุ่ม 50 นาทีอย่าเข้าห้องน้ำ เพราะถ้าเราออกมาอีกทีหนึ่งจะออกมาปีหน้าเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นการข้ามเข้าห้องน้ำข้ามปี มันเป็นมุกนะโยมนะ ถ้าจะไม่ช่วยขำก็ไม่เป็นไรก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ขอให้หลับนอนอย่างเป็นสุขพุทโธธัมโมสังโฆอิติปิโสภควาสาธุ